สวัสดีครับ ผมนายกรมธรรม์วันนี้ผมจะมาแนะนำแผนประกันสุขภาพ ชื่อว่า เวลคัม เฮลท์ แพ็ก S และ M นะครับ เป็นสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพ วงเงินเหมาจ่ายตามไซส์ค่ารักษาพยาบาล และตามกระเป๋าเงินที่เราสามารถจ่ายเบี้ยประกันได้ ไปดูกันเลยครับ สำหรับแผนไซส์ M ค่าห้องค่าอาหารวันละ สี่พัน บาท ค่าห้องผู้ป่วยวิกฤตวันละ แปดพัน บาท จำนวนวันนอนได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนะครับ สำหรับค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัย จ่ายตามจริง ค่าบริการทางการพยาบาล หรือค่านางพยาบาลที่คอยมาดูแลเรา นั่นเองครับ วันละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด และค่าเวชภัณฑ์จ่ายตามจริง ค่ายากลับบ้าน ค่าเวชภัณฑ์สิ้นเปลือง หรือเวชภัณฑ์หนึ่งสำหรับกลับบ้าน สูงสุด เจ็ด วันไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ค่าแพทย์จ่ายตามจริง ค่ารักษาพยาบาล โดยการผ่าตัดจ่ายตามจริง ค่าผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในจ่ายตามจริง รวมแล้วเบิกได้ต่อครั้งไม่เกิน ห้าแสน บาท และต่อปีไม่เกินวงเงิน หนึ่งล้านบาทนะครับ ไปดูกันต่อกับสัญญาอื่นๆที่มากับแพ็กเกจกันต่อครับ กรณีเสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะ เช่น มือ เท้า สายตา รวมกันตั้งแต่สองข้างขึ้นไป จ่าย สองแสน บาท สูญเสียมือ เท้า สายตา เพียงอย่างเดียว จ่าย หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สูญเสียนิ้วหัวแม่มือ และนิ้วชี้ข้างเดียวกัน จ่าย ห้าหมื่น บาท หากทุพพลภาพ จ่ายเบี้ยเลี้ยงดูไม่เกิน สิบ ปี ปีละ สองหมื่น บาท ค่าชดเชยกรณีนอนโรงพยาบาล สัปดาห์ละ หกร้อย บาท ประกอบอาชีพไม่ได้สิ้นเชิง ชั่วระยะเวลาหนึ่ง สัปดาห์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ประกอบอาชีพได้บ้าง บางส่วน จ่ายสัปดาห์ละ สี่ร้อย บาท และนี่เป็นผลประโยชน์ของสัญญาเพิ่มเติมประกันอุบัติเหตุ อสอง นะครับ ต่อไปเป็นสัญญาการรักษาพยาบาลเพิ่มเติมจากอุบัติเหตุ อสาม วงเงินค่ารักษาเนื่องจากอุบัติเหตุไม่เกินครั้งละ สามหมื่น บาท วงเงินเท่ากันกับแผนไซส์ S นะครับ สัญญาต่อไปนะครับ ค่าชดเชยจากการเจ็บป่วย หรืออุบัติเหตุ เมื่อนอนโรงพยาบาล จ่ายวันละ หนึ่งพัน บาท และนอนต่อเนื่องไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วันนะครับ และสัญญาตัวนี้ยังให้ความคุ้มครอง กรณีตรวจเจอโรคร้ายแรงทั้ง เจ็ด โรค รายละเอียดของโรคตามภาพเลยนะครับ ตรวจเจอครั้งแรกจ่าย สองหมื่น บาท ต่อมาเสียชีวิตจากโรคร้ายแรงตามข้างต้น จ่ายเพิ่ม สองแสน บาทครับ โดยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ การมีสวัสดิการการรองรับไว้ ย่อมปลอดภัยไว้ก่อน ท่านสามารถแบ่งจ่ายเป็นรายเดือน รายสามเดือน รายหกเดือน และหรือสะดวกรายปี พี่กรมธรรม์ก็ยินดีครับ และสำหรับท่านที่ต้องการชำระด้วยบัตรเครดิต ทั้งวีซ่าและมาสเตอร์การ์ด พี่กรมธรรม์ก็มีให้บริการนะครับ